วินกับพลังดูด มาดูเรื่องควิกวินที่รัฐบาลโฆษณาไว้นะครับ สสชัยชนะตั้งคำถามถึง ความจริงใจและความเป็นไปได้ของนโยบายเร่งด่วน โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาหนี้ภาคประชาชน ที่มีรายรับกว่า หนึ่งแสนบาท ว่าจะเอางบประมาณจากที่ใดมาดำเนินการภายใน สี่ เดือน นี่คือคำถามที่พี่น้องประชาชนอย่างเราๆก็อยากรู้ครับ ในเชิงเศรษฐศาสตร์มหภาค การแก้ปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนเป็นเรื่องใหญ่ ที่ต้องใช้เม็ดเงินมหาศาล และต้องใช้กลไกทางนโยบายที่ซับซ้อน ไม่ใช่แค่ประกาศแล้วจะทำได้ทันที การที่รัฐบาลประกาศควิกวิน โดยที่ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องแหล่งที่มาของงบประมาณ และกลไกการดำเนินงานที่โปร่งใส นี่อาจจะเข้าข่ายที่เรียกว่า นโยบายประชานิยม ที่มุ่งเน้นการสร้างคะแนนนิยมระยะสั้น มากกว่าการ